ฮัลโหลเธอแต่งตัวสวยออกมากินข้าวจ้ะเธอจ๋านี่จ้าเธอเมื่อคืนนี้จ้ะฉันก็แต่งตัวสวยกลางคืนจ้ะเธอออกมากินข้าวตอนดึกจ้ะเธอประมาณสักแบบว่า เกือบเที่ยงคืนเนาะเธอฉันก็ไม่รู้ว่า ทำไมต้องแต่งตัวสวยขนาดนี้ <laughs> เธอแต่งตัวสวยมากินอะไรด้วยให้เธอถ่าย นี่ฉันลืมร้านนี้ไปได้ยังไงร้านนี้เป็นร้านที่ฉันมาทุกครั้งฉันก็ต้องกินทุกครั้งจ้ะเธอเป็นร้านลับของฉันอีกครั้งหนึ่งจ้ะเธอจ้ะเป็นลับ มาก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 ไหมไม่มากนะ <laughs> ทุกคนก็มากินกันเธอเป็นร้านอยู่ที่ใต้ดินอีกแล้วเธอจ๋าอยู่ชินจูกุจ้ะเธอจ๋าเป็นร้านแบบว่าราเมงนะจ๊ะเธอลงมาปั๊บก็แบบว่านี่จะเธอมีที่นั่งอยู่แบบว่าประมาณแบบว่า เบ็ดเสร็จก็น่าประมาณไม่เกิน30ที่นั่งเธอนี่คือร้านแบบว่าราเมงที่มีเกี๊ยวอะเธอเนี่ยเธอดูช้อนสิเธอพริกผัดน้ำมันอร่อยมากเธอแล้วเธอดูเกี๊ยวนี่โอ้โหเกี๊ยว ชื่นใจสด อร่อยมากเธอนี่ค่ะนี่แล้วดูเครื่องปรุงนี่เธอดูน้ำจิ้มเขาน้ำจิ้มเขามีบอกว่ามี ใส่ผักใส่มีพริกผัดน้ำมันมีกระเทียมแล้วก็มีกระเทียมผัดแล้วก็มีอะไรอะหัวไชเท้าดองนะเธออร่อยมากเธอนี่จ้ะเธออันนี้แบบใสๆใช่ป่ะเธอแต่อันนี้แบบว่าเธอ มีไข่ด้วยจ้ะเธอแล้วเกี๊ยวเขาเป็นเกี๊ยวแบบโอ้โหเธอเกี๊ยวหมูอร่อยมากเธอนี่ค่ะใส่พริกเข้าไปพริกผัดน้ำมันเธออร่อยจริงๆและช้อนที่นี่คือช้อนลิขสิทธิ์หรือเปล่าก็ไม่รู้มีที่เดียวใน ญี่ปุ่นอ่ะฉันไม่เคยเห็นที่ไหนเลยมีช้อนแบบนี้อะเธอนี่คือช้อนสำหรับกินเกี๊ยวของเขาอะเธอและนี่คือเส้นหมี่ราเมงของชาวเขาอะเธออร่อยมากเธอฉันกินไปชื่นใจมากแล้วแบบปกติเขาบอกว่าเขาสอนว่าให้กินเกี๊ยวให้หมดก่อนนะเธอแล้วค่อยกินเส้นหมี่ราเมงแต่ฉันไม่เอาแล้วจะกินหมดเลยอันนี้คือเส้นหมี่ราเมงแห้งจ้ะกับเกี๊ยวแล้วเธอกินกับไข่ดิบจ้ะเธออร่อยมากเธอนี่ค่ะเธอราเมงแห้งกินกับเกี๊ยวซ่าเธอนี่ค่ะอร่อยจริงๆโอ้โหสุโกยเธออร่อยจริงๆจ้ะเธอจ๋าแล้วเจอกันนะจ๊ะบ๊ายบายอาริกาโตสวัสดีค่ะ